โอ้โหนะ
บิ๊กหนูบิ๊กหนูอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี
บิ๊กห่นูบิ๊กหนูลุยทุ่ง
บิ๊กหนูบิ๊กหนูลุยป่า
พี่น้องเกษตรกรขาอุ้ยวันนี้มีความสุขมากเลยคุณบิ๊กหนู
<laughs> ครับ ทำไมครับ
อ้าววันนี้นะพี่น้องเกษตรกรขาตามคำมั่นสัญญานะคะว่า
เราจะมา
มาไหน
ตามคำสัญญาไง
<laughs> สัญญาว่าจะไป
จะไปเกี่ยวข้าว
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> ครับผม
วันนี้พี่น้องเกษตรกรขาเราอยู่ที่อำเภอบางสะพาน
น้อยหรือใหญ่
หรือใหญ่
นะ
<laughs> จังหวัดประจวบคีรีขันธ์น้อยกับใหญ่อยู่ใกล้กัน
ครับผม
แต่วันนี้อย่างที่บอกว่าเรามาสวนของพี่สมพรแล้วพี่น้องเกษตรกรขาพี่สมพรนะคะปลูกทั้งทุเรียนนะคะตอนนี้ก็ติดดอกติดลูกติดผลแล้ว
นะ อ่าใช่นะ
นะและไม่ใช่แค่ทุเรียนพี่สมพรบอกว่าไม่ใช่กับปาล์มฉีดไปสองรอบติดเต็มคอเลยเห็นอะไรไหม
นี่นี่ นี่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 ออกเต็มเลย
คุณบิ๊กหนู
อุ้ยนะ
ลูกว่าเหรอเนี่ย
ดูเกสรตัวผู้ก็มีนะ
คุณเคยบอกใช่ไหมว่านี่คือไข่ปลาคาเวียร์
ครับ เนี่ยใช่ครับผม
<laughs> กินเลย <laughs> พี่น้องเกษตรกรขาอย่างที่เราบอกว่าวันนี้ที่เรามายืนอยู่ที่นี่นะก็คือเดือนมีนาคม
<laughs> นะครับผม ครับผม
วันนี้ที่เรามาถ่ายรายการเดือนมีนาคมซึ่งเป็นเวลาเดือนแห่งความร้อน
ร้อน ร้อนนะใช่นะครับผมเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการ
ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการพี่น้องเกษตรกรขาแดดร้อนมากนะคะหลายๆพื้นที่ที่เราขับรถผ่านมาปาล์มขาดคอกันหมดแล้ว
นะใบตกใบห้อย
ใบตกใบหักอย่างเงี้ยแล้วทำไมแปลงนี้ต้นถึงสวยถึงเต็มคอขนาดนี้นะอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าพี่สมพร
นะ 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 เขาใช้ยังไง
ใช้อะไรเทคนิคพิเศษมีอะไรบ้าง
เคล็ดลับแบบไหน
ต้องตามไปดู
ไปดูตามไปดู
แล้วพี่สมพรอยู่ไหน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 ่พี่สมพรอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี อ่ะพี่สุพรไปไหนอ่ะ
คุณบิ๊กดู เฮ้ยนี่นี่
เฮ้ย
โอ้ย
ตะตะมุตะมิ
ตะมุตะมิ
นี่นี่นี่ตัวผู้ตัวผู้
โอ้ย นี่นี่คุณคุณบิ๊กดูพี่น้องเกษตรกรนี่เนี่ยทำไมต้นเนี่ยนะให้สังเกตก่อนนะพี่
ครับ
สะโพกเขา
นะ
ลำต้นใหญ่
พี่โน
ครับผม
กาบ
ครับ
นะสวัสดีครับพี่สม
ครับสวัสดี
สวย
พรครับ
สวัสดีครับ
พี่สมพร
ผม
ครับครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยังอยู่นะพี่
นะ
ยัง
นะอ่ะ
นี่ไง
อยู่
เกษตรกรรอดูผลงาน
นะกว่าเราจะหา
เนี่ย
อยู่
เจอ
เนี่ยดูป่ะ
เนี่ยโอ้
อ่ะ
อันนี้ผมฉีดครั้งเดียวนะ
โหนะ
ฉีดกี่ครั้งกันนี้
ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียว
และอันตรงไหนบอกฉีดสอง
ฉีดสองเหรอ
ฝั่งโน้น
เนโอนข้างหลังไอ้
อ่ะ
ข้างหลัง
นั่นน้ำยาเหลือจากทุเรียนครับ
นะ
อ๋อ พี่สมพร
เนี่ยผมก็ฉีด
เต็มคอเลย
ก็ผมลองดูอ่ะ
อ๋อพี่สมพรคุยกับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเนี่ยดูดูพี่น้องเกษตรกรหน่อยว่าเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
คือ อ่า อันนี้ครับ
ครับ
และนะพ้น ผลิตที่ได้ผมก็ไม่เชื่อหรอกแต่อยากลองเพราะว่าที่ผมเชื่อก็คือผมทำทุเรียนมา
อ่า
อ่า
ให้เต่าแกเอิมมันจริงไว้
อ่า
ของพี่เกต สุดยอด
นะ
อืม
คือสุดยอดตรงที่ว่า ผมก็นอนดูนานนะ
ค่ะ
พอทุเรียนหายผมก็ต้องเชื่อเขา
อ่า
ว่ายาของเจคือบิ๊กเกตเนี่ยสุดยอดของพี่โนเนี่ยเลย
อ่าครับผม
อ่า
ผมมาชิดปรึกษาเอามาชิดปาล์ม
อ่า
อ่าปรากฏว่า
คือ ปรากฏว่าพอเอามาเจก็พี่หนูก็เล่าให้ฟังว่าชิด พลิกแผ่นดินก่อนเลย
อ่า
อ่า
นะเรียน จะเป็นทุเรียนจะเป็นเราต้องฉีด
ฉีดดินก่อน
พลิกแผ่นดินก่อนแล้วต่อ
ไม่ว่าพืชอะไรฉีดดินก่อน
ครับ เหมือนปาล์มเหล็กเราฉีดดินเสร็จเราก็เอาชุดหนึ่งชุดสอง
อ่า
ครับ
อันนั้นปาล์มเล็กก็มี
ไอ้นี่คือผมฉีดบำรุงดินเสร็จแล้วผมก็เอาสามสีครับ
เนี่ย
อ่าหนึ่งสองสามสี่เลย
ครับ
เนี่ย
ครบสูตรเลย
ครบสูตรหนึ่งสองสามผมฉีดครั้งเดียวเนี่ย
อ่า
เนี่ยครั้งเดียวครับ
อันนี้ครั้งเดียว
ถามก่อนพี่สมพรนะพี่น้องเกษตรกรบอกโอ๊ยปาล์มสวยมากเลยไม่เคยเห็นที่ไหนสวยจังเลยในขณะที่อากาศร้อนอย่างนี้ที่อื่นแห้งแล้งขาดคอกันหมดใบตกแล้วทำไมของพี่ถึงสวยถามก่อนว่าทั้งหมดเนี่ยกี่ต้นกี่ไร่
นะ กับ แต่สวยผม ตกประประมาณก็สามร้อยกว่าต้นเอง
สามร้อยกว่าต้น
สามร้อยกว่าต้นปาล์มอายุกี่ปี
นี่ประมาณกี่ปีอ่ะห้าหกปีเต็มที่
อ่า ห้าหกปีก่อนหน้าที่จะมาใช้ธรณีสยามฉีดเนี่ยมันมีปัญหายังไงเห็นร่องรอยอยู่
คือ มีปัญหา ร่องรอยคือลูกไม่ค่อยดก
ลูกไม่ดกอ่า
ลูกไม่ค่อยดก
เลยไอตัวผู้มันขึ้นตัวผู้
ตัวผู้มัน
เนี่ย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 
เยอะ
ตัวผู้เยอะเด้อ
ตัวผู้พี่น้องเตะก่อน <laughs> อ่ะอ่ะพี่
นะ เลย ผม
นี่ฮะ
มายืนใกล้หนูนะ
ผมก็อยากจะรู้
ครับ
อ่ะ
นะก็มาฉีดที่ว่าพี่โน้สองพี่เจ็ดเขาฉีดตัวผู้จะไม่มี
อ่ะ
อ่าครับผม
ผมเลยฉีด
ฉีดไป
กี่วันพี่เห็นความเปลี่ยนแปลง
ครับ ก็เนี่ย ประมาณ มันเริ่มผิดปกติประมาณสิบกว่าวัน
อ่าสิบวันเป็นยังไง
ทางมันจะ
กลาง
กลางออก
อืม
เนี่ยผมเพิ่งมาเห็นเมื่อวานซืนนี่ที่ผมมาเห็นอ้าวทำไมมัน
ฉีดแล้วก็ทิ้งเลยเหรอ
ผมก็มาดูเรื่อยแต่มันก็ยังไม่เห็นแบบนี้
มันมันกลางเร็วอ่ะนะโอ้
ครับ ก็ผมถ่าย
อ่ะพี่ยืน
ให้ส่งให้เจ๊ดูอะไร
เออเป็นที่ฮือฮามากพี่เพราะช่วงนี้อ่ะแถวโซนนี้อ่ะอากาศมันก็แรง
นะ แต่ว่ามันสวยมาก
ครับ
แล้วก็ดินมันก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมคุณวินุที่คุณเคยพูดอ่ะเออ
ใช่ครับผมนะฮะบางสะพานนะบางทีมันร้อนก็ร้อนร้อนนะ
เนี่ยเหมือนต้นนั้นอ่ะเขาจะผมจะดันทิ้งอยู่แล้วนั่นน่ะ
อืม ต้นไหนต้นนั้นน่ะนะ
นะ ต้นนี้ต้นต้นกระจิ๋วหลุยเนี่ยเนี่ย
นั่นแหละ
อ่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาดูมาดู
น้ำมันท่วม
นะครับ
อ๋อน้ำท่วม
นั่นแหละเหมือนปลูกใหม่เห็นไหมมัน
อ๋อ
พอฉีดเนี่ย
ข้างล่างนี่ใช่ไหมครับ
อ๋อปลูกแซมไว้แล้ว
นั่นแหละ
นะ
แล้ว
ปลูกแซมมัน
แล้วทำไมพี่ต้องตัดอ่ะเนี่ยมัน
มัน
เราจะโค่นทิ้งครับตัดทิ้ง
จะโค่นทิ้งแล้ว
อ๋อก็เลยจะตัดอ่า
นะเราจะตัดทิ้งแล้วแต่เผอิญเขาออกลูกมาก่อน
คือบังเอิญมันแตกผมฉีดก็มันก็ออกมาได้
ออกเลย
นะ
ครับ
นะ
นะชะตาเกือบขาดนะเก๋
อ่า <laughs> รอดมันได้เพราะน้ำท่วมไม่น่าเชื่อนะตัวนี้น้ำท่วมนะอ่าพี่
นะ
น้ำครับ
น้องเกษตรกรค่ะอย่างที่บอกนะว่าสวนปาล์มของพี่เอ่อเอ่อสมพร
สมพร <laughs> ครับ
เนี่ย
นะคะ
ผม
ครับ
เอามาใช้โซนนี้ฉีดแค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
นะคะหนึ่งกาบ
ครับ
บานแบบต้นเขียวใบเขียวไม่
เนี่ย
นี่ฉีดครั้งเดียวครับฉีดครั้งเดียว
ตกเลย เออ
ก็ประมาณสองถังเองคือพริกแผ่นดินหนึ่งถังก็พันลิตร
สองถัง อ่า พันลิตร
ก็ หนึ่งสองสาม
แล้วก็ศูนย์หนึ่งสองสามสี่
ครับฉีดหนึ่งสองสามสี่ฉีดทีเดียวเท่านั้นเอง
ความเปลี่ยนแปลงนอกจากว่ามันเขียวขึ้นสวยขึ้น
และปุ๋ยปุ๋ยเคมีไม่เคยใส่นะ
อ่า
อ่าครับผม
เนี่ยผมไม่เคยใส่เป็นปี
เหรอ
ไม่เคยใส่
แสดงว่ามันดึงปุ๋ยเก่าๆที่พี่ใส่มาก่อนหน้านี้เมื่อหลายปีก่อน
เลยผมแต่ว่าแต่ว่าพอผมฉีดดินเนี่ย ผมก็สองสามวันผมมาดูคุยดูมันฟู
อ๋อดินฟูใช่ไหม
อ่า
มันมีไส้เดือน
มีไส้เดือนด้วย
งาน
นะ
อ่านะแล้วพี่ความแตกต่างทะลงทลายการติดคอติดจันเนี่ยเป็นยังไงแตกต่างกับเมื่อก่อนไหม
ใหญ่เนี่ยดู ยี่สิบกว่า ลายนะ
ยี่สิบกว่าทลายเลยเหรือต่อต้น
ต้นน่ะ
ต่อต้นนะ
ครับ
นะโอ้โห
อันนี้เขาทยอยออกอยู่นะ
อันนี้ทยอยออกพี่น้องเกษตรกรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพา
นะ
นี่มักกำลังออก
มาเดินดูนี่เดี๋ยวต้นนี้มามาดูแต่สวยทุกต้นจริงๆแล้วให้เห็นชัดเจนนะต้นนี้นะเมื่อก่อนเนี่ยเกสรตัวผู้นะ
ตัวผู้
นะ
เพราะว่าแกไม่ค่อยได้ดูแล
ครับ ครับ
อ่าก็ต้องดูไปก่อนครับดูนะครับ
นะ เนี่ย
นะฮะอันนั้นคือเขาเปลี่ยนเพศไม่ทันนะครับ
นะ
อ่ะอันนั้นเปลี่ยนไม่ทัน
ครับผม
แต่รอบต่อไปมาแน่
ครับผมเราไปเป็นตัวเมียหมดเลยนะครับนะ
อ่ะ แต่
ธรรมดามันต้องเป็นตัวผู้แล้วก็เป็นตัวเมียสลับแต่นี้ผมอยากลอง
อ่ะ นี่นี่ต้นนี้ พี่น้องเกษตรกรอยากให้ดูต้นนี้มากเลยอ่ะคุณบิ๊กเนาะ
อ่าต้นนี้ ครับผมต้นใหญ่ใช่ไหม
เห็นแล้วดิฉันคิดถึงอะไรรู้ไหม
นะคิดถึงขาหมู
ไม่ใช่
<laughs>
ดิฉันคิดถึงองุ่นดำ
อ๋อ
คิดถึงองุ่นดำดิฉันชอบกินโอ้ชอบกินอีกแล้ว
เธอชอบกินทุกอย่างอะเธอกินปาล์มไหม
เห็นไหม ที่ผมบอกผมบอกว่าออกทุกกาบเห็นนะทุก
อ่ะ ออก
ครับ
ทาง
ทุกกาบจริงๆนะ
นะ
นับดูอะกี่ลาย
คืออย่างนี้พี่นะพี่น้องเกษตรกรค่ะอย่างที่เราบอกว่าพี่สมพรพี่สมพรมายืนใกล้หนูนะ
แต่นี่ปาล์มมันยังเล็ก นะปาล์มยังเล็กนะ
อ่ะคืออย่างนี้พี่สมพรพี่น้องเกษตรกรค่ะทำไมเราถึงให้อาหารทางใบนะคะอาหารทางใบเนี่ยเราฉีดปุ๊บเนี่ยนะคะพืชมันดูดกินแล้วมัน
เนี่ย ครับ
ครับ
มันเลี้ยงลำต้น
ผมมาผมฉีดแล้วลูกน้องยังถามฉีดอะไร
เลี้ยงเนี่ย อ่าเนี่ยนะอากาศ
อ่า
ผมว่าเป็นปุ๋ยทางใบ
สวยอย่างเงี้ยเขียว อืม
ปุ๋ยทางใบก็ผม เพิ่งฉีดนี้แหละ
อ่า
ของพี่แจ๊สนี่แหละที่ผมฉีดก็
ตอนแรกไม่เคยคิดเลยว่ามันต้องให้ทางใบ
ไม่เคยคิด ครับไม่เคย
คือเน้นให้ปุ๋ยทางดินอย่างเดียว
ผมไม่เคยคือผมผมอยู่มาอายุป่านนี้เพิ่งเห็นไม่เห็นใครฉีด
น่ะ
ไม่เขาไม่นิยมฉีดทางใบกันใช่ไหม
ก็ใช่
และตอนแรกที่เราบอกว่าฉีดทางใบด้วยรู้สึกยังไง
ก็คือผมรู้สึกยังไงผมเห็นทุเรียนมันเห็นผลเลยผมเชื่อตรงนี้
อ่า
ครับ
นี่ทุเรียนที่ผมปรึกษาเจ๊ว่าเครียดทุเรียน
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
อ่า
จะตายเนี่ย
ค่ะ
คือเราฉีดแค่เจ็ดวันไม่ถึงเจ็ดวันคือ
เห็นผลเลย
เห็นผลมันไทย
น่ะ
เออ
กลับมามีลูกเนี่ยทุก
ครับ
อืม
เราภูมิใจเราเชื่อผมเชื่อ
นะ ค่ะ
เลยเอามาฉีด
เออ
ก็
แล้วเนี่ยพี่น้องเกษตรกรขากาบเขาสวยนะเนี่ยเขาดึงมาเลี้ยงเนี่
ใช่
แล้ว
ยทลายตรงเนี้ย
นี่ฉีดครั้งเดียวนะ
อืม
เลยตอนเช้าที่ว่า พี่เต๋าก็มามาเห็นมา
มาดู
อ่า
ดู รีบฟ้าไปเลย
อ่า
<laughs>
พี่น้องเกษตรกรพี่เต่านี่ก็คือเพื่อนนะ
คือ เพื่อนลูกขับรถบริษัทเดียวกันอยู่ด้วยกัน
อ่า อยู่ทำงานบริษัทเดียวกันปลูกปาล์มเหมือนกันแล้วคือเคยเห็นปาล์มสวนนี้ของพี่เนี่ยโทรม
เคยเห็นก็เขาวิ่งนี่เขาถมนี่ผมปลูกใหม่อีก
อ่า
อ่า
ไงเห็นไหม
เขาขับรถผ่านอ่า
เคยเห็นปาล์มของพี่โทรม
เขามาทำอ่ะครับ
แล้วขับรถผ่านจู่ๆปาล์มเปลี่ยนไปสวยขึ้นแล้วมาถามใช่ไหม
มาถามผมเอาเอาลูกไปดูว่าเฮ้ยทำไมมันดกแบบนี้วะ
ถามว่า อ่า
ผมว่าเนี่ยผมใช้ยาทุเรียนของพี่เกต
อ่า
เชื่อไม่เชื่อแต่เราต้องล้างดินก่อนมันของของพี่เต๋ามันยังเล็ก
อ่า
ฉีดเลย
น่
อ่ายังจะทัน
ปาล์ม ยังทัน
เออ
ฉีดไม่ยากด้วย
อืม
และไม่เหม็นไม่อันตราย
อ่าไม่เห็นปิดจมูกเลยใช่
ใช่นะ
อ้าว
ไหม
เนี่ยดูรูปในนี้ผมส่งให้พี่เกตเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาพี่เต๋าดู
อ่า อ่า
พอเห็นปุ๊บรีบมาเขาว่าพรุ่งนี้เขามา
รีบมาเลย อ่า
ครับมาบอกพี่เกตมามาถ่ายสดเลย
อ๋อพี่เต๋าก็เลยจัดไปเลยสองแถมหนึ่งพี่น้อง
อ่า
ครับ
เกษตรกรขาสำหรับชุดปาล์ม
ไอ้นี่
เป็นต้องใช้มากๆคือทางดินก่อน
เนี่ยเนี่ย พี่นุว่าสวยป่ะล่ะ
สวยครับผมออกเต็มเยอะเลยเนี่ยนะเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยพี่น้องเกษตรกรดูนะเราฉีดดินแล้วดินจะนิ่มขึ้นฟูแล้วเนี่ยมีขี้ไส้เดือน
หัวขึ้นโฟ
แม่มีขี้ไส้เดือนเต็มเลยเนี่ย
นะมีขี้ไส้เดือน
ครับ
นี่ขี้ไส้เดือนเต็มเลยนะ
นะเต็มเลย
แต่ถ้าถ้าว่าคนที่ว่าสนใจมีเวลานะ สิบห้าวันยี่สิบวันฉีดตีแล้วสุดยอดวันนี้
อ่าใช่แต่อันนี้ของพี่นานๆฉีดทีไม่ค่อยมี
ใช่ครับผมนะ
ก็ผมไม่มีคนเดียวนี่เจ๊นี่ผมทำทั้งป่าทุเรียนมันนี่คนเดียวนะ
เวลาเนาะ เก่งนะ
นะ
คนเดียวผมคนเดียวหมดดูแล
อ๋อ แต่มันมันดีตรงไหนรู้ไหมพี่ถึงพี่ทำคนเดียวแต่มันเป็นอะไรที่ง่ายไม่ยุ่งยาก
ครับ มันโอ้มันภูมิใจ
นะ
มัน
อ่า
มันสบายเลยนี่พอเห็นไปนี้ เราภูมิใจที่เราเหนื่อยอะ
อ่า
นี่เท่าแก่ไม่เคยเห็นไหม
ที่ที่ใครยังไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยมา
เดี๋ยวลองให้มาสิพี่หรือไม่
เออ
โอ้ย
ก็ส่งรูปให้ดู
วันนี้เขาอาจจะรู้
อ่ะ
นะ
<laughs> เพราะลูกชายก็รู้แล้ว
นะ พี่น้อง
เออ
ผมบอกแล้ว
เกษตรกรดูนะเนี่ยเต็มทุกกาบเลย
ผมทำเองเท่าแก่ไม่ได้มา
เต็มคอทุกกาบเลยไม่มีว่างเว้นเลยนี่แหละนะคะข้อดีพี่น้องเกษตรกรขาถามว่าชุดปาล์มนะคะปาล์มระยะให้ผลผลิตสูตรที่จำเป็นต้องใช้ที่เราพูดกันบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นรายการสดหรือรายการเทปหรือช่วงเวลาไหนๆที่เห็นบิ๊กแจ๊สกับบิ๊กนุ
ครับ
ทางดินนาลายพริกแผ่นดินผงบิ๊กแจ๊สช่วยได้และบิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังฉีดดินรอบโคนต้นอย่างเงี้ยฉีด
อ่า
ผมฉีดนั่นแหละทุเรียนเหมือนกันผมก็ลาดเลยต้นไหน
รอบโคนต้นเลย อ่า
ครับ
นั่นผม แต่ว่าแน่นอนไส้เดือน
แน่นอน confirm
มาทีแรกคือไส้เดือน
อ่า
ครับผม
มันฟูดินมันฟูทีนี้ไอ้ปุ๋ยที่เราใส่บางทียังเป็นแข็งกระด้างนะ
เออ
คือปลาบางทีเราใส่ปุ๋ยมากก็ไม่ดี
ค่ะ
อ่า
สารพอฉีดอันนี้ผมฉีดกินทางใบดูยังเรียกลุงมาดู
เปลือง
ลุงว่าทานอะไรบอกว่า ผมฉีดปุ๋ยทางใบมีเหรอ
อ่า
ก็เนี่ยมีไม่มีก็ผมฉีดแล้วคอยดู ก็เมื่อวานซืนที่
อ่า มาดูแล้วยัง
ลุงเห็นโอ้โหมัน
ตกใจ
ตกใจเลย
แล้วลุงปลูกอะไรอ่ะ
ปาล์มของแกฝั่งนั้นนะ
อ่า
อ๋อ
นะ
แล้วลุงลุงสนใจแล้วยัง
ปลาเรื่องโซนฝั่งนั้นน่ะนะ
ครับส่วนของลุง
นะ
พี่จัดการเลย
โอ้ยลุงเขามายืนดูแล้วเขาว่าจะไม่สวยยังไงฉีดทั้งดินทั้งอ่าเขา
อ่า อ่านะ
ลุงก็
อย่างที่บอกว่าต้องจัดการทางดินก่อน
มาว่า
ครับ
นารายพริกแผ่นดินผมบิ๊กแจ๊สช่วยได้และบิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังนะคะเพื่อปรับสภาพดินฟื้นฟูดินดึงปุ๋ยเก่าๆมาใช้ฟื้นฟูรากส่วนสูตรทางใบคุณบิ๊กนุ
แน่นอนครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามและสูตรสี่นะครับซึ่งแน่นอนครับทำไมต้องใช้สี่สูตรนี้นะครับอย่างที่ผมเคยเรียนเกษตรกรไปทุกครั้งนะครับว่านะครับปาล์มนั้นนะครับเวลาเราให้ปุ๋ยทางดินเนี่ยทำไมปุ๋ยทางดินเวลาเราใส่ไปปุ๊บเราต้องไปหาซื้อตัวอื่นมาใส่หรือไม่งั้นก็ต้องเป็นปุ๋ยทางดินที่มีตัวบวกข้างหลังนะครับเพราะว่านะครับปาล์มเนี่ยนะครับเวลาเขากินไปเนี่ยเขาจะเลี้ยงต้น
อืม
นะครับเราเลี้ยงใบเราเลี้ยงรากเหลือแล้วเขาไปสร้างดอกเพราะฉะนั้นครับเดือนหนึ่งเนี่ย
อืม อืม
ฉีดครั้งสวย
ปาล์ม เดือนหนึ่งเนี่ยปาล์มมันจะออกใบเนี่ยสองใบ
สองใบ
อืม
อ่าสองใบนั่นก็คือสองดอก
อืม
ครับ
อ่าสองดอกนี้นะครับยังไม่เลือกนะว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมีย
อ่า
ใช่
ยังนะครับถ้าอาหารเขาพอเขาจะกลายเป็นตัวเมีย
อืม
ถ้าหากอาหารไม่พอเขาจะกลายเป็นตัวผู้หรือเมื่อเขาออกมาเป็นตัวเมียแล้วออกจันแล้วอาหารเกิดไม่พอขึ้นมานะครับ
มี
ฝ่อตายอืม
เขาจะฟอฟอตายนะครับ
เนี่ย
มันจะสับเปลี่ยนกันนะใช่ไหมพี่นุชธรรมดามันสับเปลี่ยนกัน
นะ ครับผม
อ่า
แต่ว่าผมลองฉีดผมลองดูว่าจริงไม่จริงที่พี่นุ
นะ
จริง
จริง
นะเห็นไหมฮะ
นะ
นู่นน่ะต้นนุชเดี๋ยวไปดูเลย
นี่แหละครับ
อ่ะ
ไม่มีตัวเมียครับ เนี่ยตอนนี้
ที่นำเหนอนะ
ที่ผมผมบอกว่าตัวผู้ไม่มี
อ่าต้นนี้นะไม่มี
ครับ
ธรรมดามันผมแทงหมดแล้ว
ตัวผู้ เนี่ย
มันต้องเป็นตัวผู้
ค่ะ
อ่า
พอผมดูรายการบิ๊กแจ๊สที่ถ่ายของพี่อะไรที่
ของพี่บรรพต
อ่า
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 ผมว่าเป็นไปได้ไงผมลองเอามาฉีดเลย
อ่า
ก็ไม่มีจริงๆเนี่ยประทับใจต้นนี้ที่ผมส่งให้
อ่า
เจเนี่ยเนี่ย
เออ นะ
อ่านี่
พี่น้องเกษตรกรดูนะทลายใหญ่มากอันนี้เนี่ยต้องใช้เวลาอีกนิดนะเพราะมันยังไม่สุกนะ
นะครับ
ยัง
แล้วก็เนี่ยรอบคอเลยพี่น้องเกษตรกร
นี่ไม่ได้ตัดนะครับไม่ได้ตัดเลย
พี่ คุณวิกนุประเมินด้วย
ครับ
นี่ชุด
สายตาเนี่ยอันนี้น่าจะเกือบห้าสิบโลแล้วเออ
อ่าเกือบประมาณครับผม
นับเป็นนับดูว่ากี่ลาย
นะโอ้โหนะรอบคอขนาดนี้
แล้วที่มันออกใหม่น่ะ
ใช่นะครับนั้นโอ้โห
เนี่ยพี่น้องเกษตรกรไม่ขาดคอนะติดจันแล้วออกใบมาอีกเนี่ยมาดูได้เลยเนี่ยรอบคอเลยนะฮะ
นะครับ
เนี่ย
โอ้ยตอนนี้นะพี่น้องเกษตรกรขาแปลงอื่นเขาอาจจะมีปัญหาขาดคอไม่ติดจันแต่แปลงนี้เนี่ยโอ้ย
เนี่ยเนี่ยเหมือนต้นนู้นก็เหมือนกันผมลองดู
ทำไมไม่เหมือนชาวบ้านเขา
โอ้ยนะดูคุณดูนะ
ครับ
ออกซะขนาดนี้นะ
ภูมิใจไหมพี่
โอ้ผมจะให้ฉีดแล้วต้นทุนน้อยชุดเท่าไหร่
อืม
นะ
ภูมิใจนะหนูภูมิใจมากเลยเห็นอย่างเงี้ย
ก็ ก็ขวดชุดหนึ่งที่ผมซื้อมานะนี่ผมฉีดแค่ ถังพันลิตรมันจะใช้เท่าไหร่มันนะ
อ่า อ่า
อ่า
พริกแผ่นดินกองเดียวปุกเดียว
กระปุกเดียว
ปลูกเดียว
ครับ
นะ
พันไอ้พวกเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ฉีดถังเดียวก็พันลิตร
อ่าครับผม
อ่า
เนี่ยมันผลมันออกแบบนี้ที่ผมผมมาเห็นตอนแรกผมยังไม่ได้ผมบ้าทุเรียนให้เท่าแก่
อ่า คือพี่ลองคำนวณนะพี่น้องเกษตรกรขาใครที่บอกว่าเออชุดเอ่อปาล์มใหญ่เนี่ยปาล์มให้ผลผลิตชุดละ สองพันหกร้อยสิบ บาทแพงจังเลยอ่ะชุดหนึ่งผสมน้ำได้พันลิตรนะคะถ้าใครมีพื้นที่เยอะนะคะก็คือสามสิบไร่นะก็คือฉีดได้ครั้งหรือสองครั้งทางใบนะแต่ถ้าพี่น้องเกษตรกรมองว่าแพงลองคำนวณนะพี่น้องเกษตรกรคุณฉีดครั้งเนี่ยคุณได้รอบคออย่างเงี้ยต้นหนึ่งอ่ะ
พันลิตรครับ เนี่ยที่
อ่ะทลายนี้สมมุติทลายนี้ห้าสิบกิโล
อ่า
กิโลละหกบาทคุณคุณวิกนุลองคูณเนี่ยอันนี้เกือบ
นะ
อ่า
ยี่สิบทลาย
ครับผมก็ห้าหกสามสิบสามสิบสามสามทลายละนะห้าสิบโล
นะ ทลายห้าสิบกิโล
ห้าสามร้อย
ทลายละสามร้อย
เนี่ย
นะยี่สิบ
ตาผมโทร
ยี่สิบ
หกพัน
หกพันพี่น้องเกษตรกรขาต้นเดียว
เนี่ยไปเต่ามามาดูต้นนี้อะไรเกี้
นะ
นะ
ย
อ่ะพี่น้องเกษตรกรขาเนี่ยคุณลองคำนวณนะบิ๊กนุนะอย่างที่บอกว่าถ้าทลายหนึ่งห้าสิบกิโลนะกิโลละหกบาทนะคะแล้วต้นหนึ่งอ่ะยี่สิบทลายนะคะต้นหนึ่งก็
ครับ
นี่ปาล์มผม
ประมาณหกพันบาท
ครับ
ปาล์มผมยังเล็กนะพี่หนู
เออ
ถ้าใหญ่ถ้าเป็นปาล์มของลุงนี่ลาย
นะนี่
เออ
โตมาก
เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรขาต้นเดียวคุณก็ได้ทุนคืนแล้วนะคะเพราะนั้นอย่าเสียดาย
ได้
แล้วนี่หนาหน้าแล้งนะ
เลยนะคะ
ไม่มีเหี่ยวไม่มีเหลือง
นะ
อืม
ผมฉีดผมพ่น ผมผมพ่นครั้งแรกออกทั่วเลยโซกเลยแหละ
อืม
เราอยากลองอ่ะ
อืม
แต่เรามันเชื่ออยู่แล้วเพราะว่าทุเรียนมันมี มันทำผลประโยชน์ให้เรา
เออ
เนี่ย
นะแต่อันนี้เนี่ยเห็นผลจริงเห็นผลไว
แต่เนี่ยไอ้นี่คือ
ได้ตังก่อน
ทันตาเห็นทันตาเลย
เออ
คือมาปาล์มที่ไหนมันจะออกแบบนี้
อ่าครับผมนะ
เออ นะฮะ
ผมกล้าท้านะ
เออ
จริง
ถามว่า
พี่แจ๊ดว่าไม่มีของใครเหมือนผมแถวบาง
อ่
เ
พาน
านะ
นะ
ออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีมี
จริง
มี
เดี๋ยวจะเอา
เม
มีอยู่
ไว้ดู
เมก็
มีแปลงที่ใช้ธรณีสยามเท่านั้น
อ๋อ
เออ
ใช่ไอ้นั่นผมไม่ไม่เถียงแต่ว่าผมก็ไม่เชื่อ
อ่ะ นะแต่แถวนี้เนี่ยต้องยกให้พี่เลยนะ
ยก
เนี่ยเนี่ย
ยกยก
อ่าคือเรามาวันนี้พี่น้องเกษตรกร
เนี่ยเหตุนี้ยกให้เลยนะ
นะ
ขาเราต้องยกนิ้วให้เลย
ผมนอนผมกว่าจะใช้นะ
ครับผม
ของเจ๊ของพี่นุ้นี่นอนคิดแล้วจนว่ามีปัญหาทุเรียนเครียด
อ่า
นั่นแหละเลยผมที่ว่าโทรหาพี่นุตัดสินใจแล้ว ทำยังไงทุเรียนหายคือเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็คือบิ๊กแจ๊สของบิ๊กแจ๊สพี่นุนี่คือเราปรึกษาได้ยี่สิบสี่
อืม อ่าค่ะ
อ่าครับผม
นะมีอาการยังไงเนี่ยแบบนี้แบบนี้
อืม
เลยก็เอาชุดเร่งด่วนมาทีเดียวจนว่าทุเรียนเป็นลูกคือเราภูมิใจคือเชื่อ
อ่าจบเลยนะ แล้ว มาต่อที่ปาล์มนะ
ก็มาที่ปาล์มผมก็เอามาฉีดปรึกษาอีก
อ่ะ นะพี่น้องเกษตรกรนะคะอย่างที่ดูนะบางต้นยังมีร่องรอยของเกสรตัวผู้หลงเหลืออยู่นะคะ
เนี่ยเนี่ยปีกว่าครับเนี่ยนี่คือ
สวยมากเลย
คือของมาเลหมดจะขึ้นจะออกเป็นนิดตั้งแต่เล็กเลย ออกถึงเด่นออกทุกทาง เนี่ยปะผมเอาพันธุ์มาเล
อ๋อนี่พันธุ์มาเลยนะ
มาเลหมดครับต้นใหญ่นี่ออกจากฝั่งมาเลเลยหกเดือนกว่าจะได้
โอ้สวยมากเลยพี่น้องเกษตรกร นะนี่กี่เดือนเนี่ยกี่ปีเนี่ยต้นนี้
นี่ ย่างข้าวสองปี
สองปีเอาแล้วไม่ทลายเอาเลยนะ
ย่างเข้า
เขาโอ้ผมขายไปแล้ว
ขายไปแล้วรอบหนึ่งด้วย
ขายไปแล้ว
<laughs> นะ
อ่ะ
เนี่ย
นี่
ตั้งดูดูลูกดิอ้าวนี่ผมฉีดครั้งฉีด
อันนี้สุกแล้วสุกแล้ว
สุกแล้ว
ตัดเลย
ตัดเลยวันนี้ได้มีเงินกินขนมแล้ว
เนี่ยเนี่ย
อ่าเลี้ยงไอติมเลย
เนี่ยธรรมดาก็เป็นตัวผู้ต้นนี้เนี่ยนะ
อ่านี่
ผมฉีด
ยังมีร่องรอยอารยธรรมอยู่
นะ
นะโอ้แต่สวยจริงๆพี่น้องเกษตรกรดูกาบสิ
แต่แต่ว่าเนี่ย สวยมาก
อืม
จะนับได้ว่ากี่ลายอ้าวพี่นุ่นนับดิอ้าวไม่เชื่อ
หนึ่งสองดิฉันแบ่งตรงนี้นะหนึ่งสอง
อ้าว อ้าว นับดูดิอ่ะผมว่ายี่สิบขึ้นอ่ะ
สามสี่ห้าหก เจ็ด
ยังแทง
แปดเก้าสิบ
โอ้
สิบเอ็ดสิบสอง
สิบถึงนั้นแล้วเอา
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบยี่สิบเอ็ดลายอ่ะ
อ่า
ยี่สิบเอ็ดทลาย
ก็ผมบอกว่าเนตรนาฉีดครั้งเดียว
อ๋อฉีดครั้งเดียวเห็นผลเลย
ธรรมดาถ้าว่าถ้าว่าเราฉีดนะสองเดือนแต่ครั้งก็ยังดี
ออ
เดือนละครั้งเลยสุดยอด
ถ้าเดือนละสองครั้งนี่สุดยอดกว่านี้
อืม
นะ ฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกปาล์มหน่อย
ครับผม
ครับนี่แหละ ตัวอย่างครับเนี่ยผมอะ ประสบการณ์ผมไม่เคยปลูกแต่ผมแบบนี่ปาล์มนี่ผมปลูกกับมือเองแต่มันไม่เคยดอกวันนี้หรอก
อืม
แต่ว่าผมมาเจอเนี่ยตอนหลังนี้สยามของบิ๊กแจ๊สผมไปใช้กับทุเรียนก่อน แล้วผมก็ปรึกษาแก เอามาฉีดเนี่ย เยี่ยมมากนี่แลได้เลยครับ
อ่า confirm ว่าใช้ดี
ผมไม่เอาไปน้อง ครับ ทุกคนบางพันรู้จักผม
นะ
แท้ทำอะไร
ถ้าไม่เชื่อมาดูได้ไหม
มาดูเลยครับ
อ่
อ่า
เอาโชค
า
นะ
วันหน้าครับบริษัทโชควันหน้าบอใส่เขาครับตาใส่เขามาดูได้
นะ
อ่านะคะยืนยันว่าบริษัทนี้ใช้ธรณีสยามเพราะใช้ง่าย
นะ ตอนนี้สยามผมชายแน่นอนครับ
นะ
อ่า
อืม
ใช้จำสโลแกนได้ไหม
โอ้เยอะแล้ว
โอ้ย อ่า
อ่าสโลแกน
นะ
เขาเขียนบอกว่า
ของหนูอ่ะอ่า
อ่ะ
ธรณีสยามใช้ง่าย
ใช้ง่าย
ได้
ใช้
ใช้
ได้
ดี
ดีเห็น
ดี
เห็นผลจร
ผลจริ
นั่น
ิ
นี่
ง
ง
ต่อไปคือแน่นอนครับ